สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูปอนนะคะ สอนบัญชีเรื่องการบัญชีเกี่ยวกับธุรกิจฝากขายนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามารู้ความหมายและความสำคัญของการฝากขายก่อนนะคะ ความหมายของคำว่าฝากขายนั้นนะคะ การฝากขายสินค้าคือการที่เจ้าของสินค้าฝ่ายหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกว่าผู้ฝากขายนำสินค้าของตนไปฝากขายให้กับอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกว่าผู้รับฝากขายเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการขายสินค้าให้นะคะ โดยอาจขายในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ แล้วแต่กรณี สินค้าที่นำไปฝากขายกับอีกบุคคลหนึ่ง ยังไม่ได้มีการโอนกรรมสิทธิ์ในตัวสินค้านะคะ ที่ส่งไปฝากขายให้แก่ผู้รับฝากขาย ดังนั้นนะคะ กรรมสิทธิ์ในตัวสินค้ายังคงเป็นของผู้ฝากขายอยู่นะคะ ลักษณะเช่นนี้ เราอาจกล่าวได้ว่าการฝากขายนั้นต่างกับการขายสินค้านะคะ ความสำคัญของการฝากขาย การฝากขายมีข้อแตกต่างจากการขายสินค้าในเรื่องกรรมสิทธิ์ในตัวสินค้ากล่าวคือ การฝากขายนั้นกรรมสิทธิ์ในตัวสินค้านะคะ ยังไม่โอนไปยังผู้รับฝากขาย เพราะฉะนั้นสินค้าคงเหลือที่ผู้รับฝากขาย ก็ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ฝากขายอยู่ ส่วนการขายสินค้ากรรมสิทธิ์ในตัวสินค้าจะเป็นของผู้ซื้อ เมื่อผู้ขายได้ขายสินค้าให้กับผู้ซื้อ สรุปข้อแตกต่างระหว่างการฝากขายสินค้ากับการขายสินค้า หนึ่ง การฝากขายไม่ใช่การขายสินค้า กำไรขาดทุนยังไม่เกิดขึ้น ผู้รับฝากขายเมื่อได้รับสินค้าจะไม่บันทึกบัญชี แต่ใช้วิธีบันทึกความทรงจำ สอง กรรมสิทธิ์ในตัวสินค้าเป็นของผู้ฝากขาย ในวันสิ้นงวดปรากฏในงบดุลของผู้ฝากขาย สาม ถ้าผู้รับฝากขายกลายเป็นบุคคลล้มละลาย จะทำให้ผู้รับฝากขายดังกล่าวมีสถานะเป็นบุคคลซึ่งไม่สามารถรับภาระหนี้ต่างๆได้ ผู้ฝากขายสามารถเรียกคืนสินค้าและชำระหนี้ที่เกี่ยวกับการฝากขายได้ โดยไม่ต้องรับส่วนแบ่งการชำระหนี้ร่วมกับเจ้าหนี้คนอื่นๆ แต่ผู้ฝากขายรับเฉพาะส่วนของตนที่ผู้รับฝากขายแจ้งมาในรายงานการฝากขายว่าผู้ฝากขายมีส่วนได้รับเงินสุทธิจำนวนเท่าใดจากยอดขายสุทธิ ซึ่งรายงานการฝากขายคำนวณได้ดังนี้ค่ะ การคำนวณนะคะ หนึ่ง รายได้จากการขายสินค้านะคะ หักค่าใช้จ่ายต่างๆที่ผู้รับฝากขายจ่ายแทน หักค่าป่วยการ หักเงินจ่ายล่วงหน้านะคะ จะออกมาเป็นผู้ฝากขายได้รับเงินสุทธิหรือว่าเงินสุทธินะคะ ลักษณะของการฝากขายนะคะ ในทางกฎหมายผู้ฝากขายและผู้รับฝากขาย ต่างก็มีความผูกพันต่อกันในลักษณะของตัวการตัวแทน โดยผู้รับฝากขายนะคะ มีสิทธิ์ในการครอบครองในตัวสินค้า ตามวัตถุประสงค์ของการขายสินค้านั้น ซึ่งเป็นการตกลงของทั้งสองฝ่าย และผู้รับฝากขายนะคะ จะต้องดูแลรักษาสินค้า ระมัดระวังในตัวสินค้าที่ครอบครองอยู่ให้ปลอดภัยนะคะ จนกว่าจะมีการขายสินค้าที่อยู่ในความครอบครองให้กับผู้ซื้อต่อไปนะคะ จากวิธีการฝากขายที่กล่าวข้างต้นนั้นนะคะ ผู้ฝากขายจะทำการบันทึกรายการเกี่ยวกับสินค้าที่ส่งไปฝากขาย และรายได้จากการขายสินค้านั้นๆด้วย ส่วนผู้รับฝากขายนะคะ ไม่ต้องบันทึกบัญชีเป็นสินค้าของตน เพราะกรรมสิทธิ์ในตัวสินค้านะคะ ยังเป็นของผู้ฝากขาย และไม่ต้องตั้งผู้ฝากขายเป็นเจ้าหนี้นะคะ เพราะไม่ได้มีการซื้อขายสินค้าจำนวนนี้ แต่ผู้ฝากขายจะบันทึกสินค้าที่ส่งไปฝากขายในราคาทุน โดยบันทึกไว้ทางด้านเครดิตของสินค้าที่ส่งไปฝากขายนะคะ ถ้าใช้วิธีตรวจนับสินค้าเมื่อวันสิ้นงวด หรือบัญชีสินค้านะคะ ถ้าใช้วิธีบันทึกสินค้าแบบต่อเนื่อง แล้วแต่ว่าผู้ฝากขายจะใช้การบันทึกวิธีใดนะคะ และเดบิตบัญชีฝากขายนะคะ ส่วนผู้รับฝากขายให้บันทึกความทรงจำสินค้าที่รับมาแทนนะคะ เท่านั้นว่าได้รับอะไรมาจำนวนเท่าใดค่ะ วิธีการดำเนินการฝากขายนะคะ การฝากขายจะเกี่ยวข้องกับบุคคลสองฝ่ายคือ ผู้ฝากขายและผู้รับฝากขายนะคะ ซึ่งได้ตกลงทำสัญญากันในเรื่องต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง การกำหนดระยะเวลาของการชำระหนี้โดยผู้รับฝากขาย สามารถจะให้แก่ผู้ซื้อหรือผู้บริโภค สอง ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ผู้รับฝากขายจะได้รับคืนจากผู้ฝากขาย เช่น ค่าระวาง ค่าประกันภัย สาม ค่าตอบแทน สี่ การรักษาและการแยกไว้ต่างหากสำหรับสินค้าที่ฝากขาย ห้า เงินที่ได้รับจากการขายสินค้า หก การส่งเงินและการหักหนี้ระหว่างกัน เจ็ด การทำรายงานเกี่ยวกับการรับสินค้าฝากขาย แปด สิทธิและหน้าที่ของผู้รับฝากขาย สิทธิของผู้รับฝากขายนะคะ การฝากขายสินค้าจะมีการกำหนดสิทธิของผู้รับฝากขาย ซึ่งเป็นข้อตกลงกันระหว่างผู้รับฝากขายสินค้ากับผู้ฝากขายสินค้านะคะ สิทธิดังกล่าวได้แก่ หนึ่ง สิทธิในการเรียกร้องค่าใช้จ่ายที่ตนได้จ่ายแทนผู้ฝากขาย และเงินล่วงหน้าที่จ่ายให้ผู้ฝากขายไปกลับคืนมา สอง สิทธิในการรับค่าตอบแทนนะคะ สาม สิทธิในการรับรองคุณภาพหรือรับประกันสินค้าที่ตนขายแทนนะคะ สี่ สิทธิในการพิจารณาการให้เครดิตหรือสิทธิในการขายลูกหนี้นะคะ หน้าที่ของผู้รับฝากขายนะคะ ในการรับฝากขาย ผู้รับฝากขายมีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการรับฝากขายดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องดูแลรักษาสินทรัพย์ของผู้ฝากขาย สอง ในฐานะที่ผู้รับฝากขายเป็นตัวแทนของผู้ฝากขาย มีสิทธิ์ในการพิจารณาการให้เครดิตแก่ผู้บริโภคหรือลูกค้า สาม สินค้าที่ผู้รับฝากขายรับมาควรแยกต่างหากจากสินค้าของตนนะคะ สามจุดหนึ่ง ผู้รับฝากขายควรแยกสินค้าที่รับฝากขายต่างหากจากสินค้าของตน สามจุดสอง ลูกหนี้ที่เกิดจากการขายสินค้าควรแยกจากลูกหนี้ที่รับฝากขายสินค้านะคะ สาม ในบางกรณีเงินสดจากการขายสินค้าที่รับฝากขายมักจะรวมเป็นยอดเดียวกับเงินสดของผู้รับฝากขายนะคะ ถ้าไม่ได้ตกลงกันไว้จนกว่าจะมีการส่งเงินสดไปให้ผู้ฝากขายนะคะ สามจุดสี่ จะต้องจัดทำรายงานการขายนะคะ การบัญชีเกี่ยวกับการฝากขายนะคะ การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการฝากขายจะแยกออกเป็นสองด้านนะคะ คือการบัญชีด้านผู้รับฝากขายนะคะ และการบัญชีด้านผู้ฝากขายนะคะ ยกตัวอย่างวันนี้นะคะ คือการบัญชีด้านผู้รับฝากขายนะคะ หลักการโดยทั่วไปนะคะ ผู้รับฝากขายจะเปิดบัญชีรับฝากขายซึ่งเป็นได้ทั้งบัญชีลูกหนี้และบัญชีเจ้าหนี้นะคะ แล้วแต่กรณีนะคะ หนึ่ง เมื่อได้รับสินค้าฝากขายนะคะ ผู้รับฝากขายนะคะ จะบันทึกความทรงจำโดยแสดงรายละเอียดว่ารับสินค้าจากบริษัทอะไร จำนวนเท่าใด ราคาหน่วยละกี่บาทนะคะ มาขายแทน การบันทึกความทรงจำรายการนี้จะบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป และในบัญชีแยกประเภทนะคะ สอง เมื่อผู้รับฝากขายนะคะ จ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการขายแทนนะคะ ให้ตั้งผู้ฝากขายเป็นลูกหนี้นะคะ โดยเดบิตรับฝากขายนะคะ เครดิตเงินสดค่ะ สาม เมื่อผู้รับฝากขายขายสินค้าได้นะคะ ให้ตั้งผู้ฝากขายเป็นเจ้าหนี้นะคะ โดยเดบิตเงินสดหรือลูกหนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะขายเป็นเงินสดหรือเงินเชื่อนะคะ เครดิตรับฝากขายค่ะ สี่ ผู้รับฝากขายคิดค่านายหน้าจากค่าขายนะคะ ให้ตั้งผู้ฝากขายนะคะ เป็นลูกหนี้โดยเดบิตรับฝากขายเครดิตค่านายหน้ารับนะคะ ห้า ผู้รับฝากขายจ่ายเงินล่วงหน้าให้ผู้ฝากขายนะคะ ให้ตั้งผู้ฝากขายเป็นลูกหนี้นะคะ โดยเดบิตรับฝากขายเครดิตเงินสดค่ะ หก ผู้รับฝากขายจ่ายเงินหรือส่งเงินชำระหนี้ให้กับผู้ฝากขายนะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆตามเงื่อนไข ให้ลดหย่อนหนี้โดยเดบิตรับฝากขายเครดิตเงินสดค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนี้เป็นรายการเกี่ยวกับการรับฝากขายของนายปอนะคะ ระหว่างเดือนมกราคม สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ วันที่หนึ่ง นายปอรับสินค้าฝากขายจากนายตอนะคะ จำนวน สองพัน หน่วย ราคาหน่วยละ สามสิบ บาท มาขายแทนนะคะ สี่ นายปอได้จ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการฝากขายดังนี้นะคะ ค่าประกันสินค้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่าขนส่งสินค้าเข้าร้าน สามร้อย บาทนะคะ วันที่ สิบสอง นายปอขายสินค้าที่รับฝากขายจากนายตอได้ทั้งหมดนะคะ และวันนี้นายปอได้คิดค่านายหน้าจากการขายในอัตราร้อยละห้าของค่าขายนะคะ ยี่สิบห้า นายปอนะคะ ได้จ่ายเงินล่วงหน้าให้นายตอจำนวน สามพัน บาท และวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ นายปอได้ส่งสินค้าที่ขายได้ทั้งหมดนะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการฝากขายนะคะ รวมทั้งค่านายหน้าและเงินล่วงหน้าที่จ่ายไป พร้อมรายงานการขายให้กับนายตอค่ะ วิธีการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ วันที่หนึ่ง นายปอรับสินค้าฝากขายจากนายตอจำนวน สองพัน หน่วยนะคะ ราคาหน่วยละ สามสิบ บาทมาขายแทนนะคะ วิธีการบันทึกความทรงจำนะคะ นายปอรับสินค้าฝากขายจากนายตอจำนวน สองพัน หน่วย ราคาหน่วยละ สามสิบ บาทนะคะ มาขายแทน วันที่สี่นะคะ นายปอได้จ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการฝากขายดังนี้นะคะ มีค่าประกันสินค้านะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าขนส่งสินค้าเข้าร้านนะคะ สามร้อย บาท วิธีการบันทึกบัญชีนะคะ เราจะเดบิตรับฝากขายนายตอนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เครดิตนะคะ เงินสด หนึ่งพันแปดร้อย บาท พร้อมทั้งเขียนคำอธิบายรายการนะคะ จ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการฝากขายค่ะ วันที่ สิบสอง นะคะ นายปอขายสินค้าที่รับฝากขายจากนายตอได้ทั้งหมดนะคะ และวันนี้นายปอได้คิดค่านายหน้าจากการขายในอัตราร้อยละห้านะคะ บัญชีแรกนะคะ เราก็จะบันทึกบัญชีขายสินค้าเป็นเงินสดก่อนนะคะ เราจะเดบิตเงินสด หกหมื่น บาทนะคะ เครดิตรับฝากขายนายตอ หกหมื่น บาทนะคะ แล้วก็บัญชีที่สองนะคะ คิดค่านายหน้านะคะ เราก็จะเดบิตรับฝากขายนายตอนะคะ เราก็จะเอา หกหมื่น คูณกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้ สามพัน ค่ะ ส่วนเครดิตค่านายหน้ารับนะคะ สามพัน บาทค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ นายปอได้จ่ายเงินล่วงหน้าให้นายตอนะคะ ไปจำนวน สามพัน บาทนะคะ เราก็จะบันทึกบัญชีโดยเดบิตรับฝากขายนายตอนะคะ สามพัน บาท เครดิตเงินสดนะคะ สามพัน บาท พร้อมทั้งเขียนคำอธิบายรายการจ่ายเงินล่วงหน้าให้นายตอนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ นายปอได้ส่งเงินที่ขายได้ทั้งหมดนะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆเกี่ยวกับการรับฝากขายนะคะ รวมทั้งค่านายหน้าและเงินล่วงหน้าที่จ่ายไปนะคะ พร้อมรายงานการขายให้กับนายตอ เราจะบันทึกบัญชีเดบิตรับฝากขายนายตอนะคะ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาท เครดิตเงินสดนะคะ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทเหมือนกันนะคะ พร้อมทั้งเขียนคำอธิบายรายการนะคะ ส่งเงินพร้อมรายงานขายให้กับผู้ฝากขายนะคะ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย มาจากไหน เดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย มาจากไหนนะคะ ดูจากนี่เลยค่ะ ขายสินค้า หกหมื่น บาทใช่ไหมคะ หักค่าประกันสินค้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หักค่าขนส่งสินค้าเข้าร้าน สามร้อย บาทนะคะ หักเงินล่วงหน้า สามพัน บาทนะคะ และหักค่านายหน้า สามพัน บาทนะคะ ก็จะออกมาเป็นเงินส่งให้ผู้ฝากขายหรือเงินขายสุทธินะคะ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย บาทค่ะ